เราอยู่กันที่บ้านกุดโคลนตำบลห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชมเครื่องเสียง ชุดเล็กนะครับ เพราะว่า2x2วันนี้นะฮะ เจ้าของเครื่องก็ออกมาพาไปนะครับ เดี๋ยวเข้าสปอนเซอร์ก่อนแล้วกันครับพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปชมระบบเสียงของน้องเขาแล้วกันครับ
ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสังรับซื้อขายเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง Infinity ผู้ผลิตตู้เทอร์โบแปรผันและเสียงกลางสถานโลกัน ร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศ รถแห่ปรีชามิวสิกออนทัวร์บริหารงานโดยเสี่ยปรีชา ช่อง YouTube สถาพรออฟฟิเชียล ช่างหนุ่มอำเภอโนนสุวรรณรับผลิตป้ายไฟตามจังหวะเพลงทุกชนิด อาจารย์เบสไขซิ่งการดนตรีรับเล่นอิเล็กโทรนในงานพิธีต่างๆราคาเป็นกันเอง พงพิทักษ์อีโวอาจารย์โจ้101ผู้ผลิตตู้ลำโพงอีโต้ โต้ง sound รับผลิตตู้ลำโพงงาน CNC APL Audio Thailand ร้านชัยพลมิวสิกไลท์แอนด์ sound โคราช จำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง AST F26 ไม่ดังสั่งเพิ่ม รถแห่ในชบา sound ที่เด็ดอำเภอประโคนชัย
ครับมาเจอเจ้าของเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมระบบเสียงแล้วกันงานไรนี่
งานแต่งครับ
งานแต่ง
ครับ แต่งพวกนี้เลยครับ
ลงกี่ใบ
ลง2x2
2x2
ครับ
เราอยู่บ้านไหนบ้านนี่บอก
บางกุโคลนครับนี่มาตรงนี้ครับ
บ้านคุณคน อ๋อเล่นเครื่องมานานยัง
เพิ่งเล่นตอนอายุ15
15ตอนนี้อายุเท่าไหร่
21 22
21 22มีกี่ใบมีตู้เบส
ครับ ตู้เบสมี4ใบ อยู่บ้าน
มี กี่ใบนะ
มี4ใบ
มี4ใบเสียงกลางล่ะ
ครับ เสือกลาง2
เสียงกลาง 2งานแต่ง
ครับ ยังไม่ได้สร้างเพิ่มครับ
อ๋อในงานแต่ง
ครับ
บ้านเจ้าบ่าวหรือบ้านเจ้าสาวนี่
เจ้าสาวครับ
บ้านเจ้าสาว
ครับ
โอ้ลงชุดเล็กครับผม
ชุดเล็กงานด่วน
เดี๋ยววันนี้เรามาฟังชุดเล็กบ้างครับผมส่วนมากจะมีแต่ชุดใหญ่ๆตั้งแต่ปีใหม่
สวัสดีครับให้เป็นไรก็แบบ
ฮะ
ทางบ้านเขาคนแก่ไม่ค่อยสบาย
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะ
ครับ
เปิดพอดีพอดีพอ นี่ครับ ไหนตู้เบสเป็นสูตรอะไรบอกสิ
ออเดอร์4ครับ
ออเดอร์สี่
ครับ
อู้ของ Mac MC นะ
ครับซื้อต่อเขามา
ซื้อต่อใคร
ไม่รู้ตาไปซื้อให้
อ๋อ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาพี่น้อง
เป็นดอกประกอบครับ
ดอกเป็นดอกประกอบ
ครับทั้งสองอัน
ทั้งสองอันเลย
ครับ ดอกสองนิ้วโกบริ
นะ
โกบริ500 วัตต์
เสียงแหลม
ถึงแล้ว88
แหลมตองเป็ด
ครับ
ไอ้ตู้เสียงกลางนี่ซื้อจากไหน
ร้านอาทร
ร้านอาทร
ครับ
ใบเท่าไหร่นี่
ใบละ2,300
2,300
ครับ
มาพร้อมดอกเลยหรือว่าซื้อดอกใส่เอง
ไปซื้อดอกอยู่นั่นได้เอาอะไรไปใส่เอง
อ๋อโอ้ อันนี้เฉพาะตู้ใช่ไหมที่เป็นของช่างแม็กเนี่ย
ซื้อ ครับ ครับ ซื้อดอกเขามา
อ๋อ แต่ดอกก็คือ
ดอกประกอบดอกของพ่อเองครับ
อ๋อ
ของพ่อเอามาใส่
เจ้าเลยมีอันนี้ตู้ของช่างแม็ก4ใบเลยไหมที่เรามี
ครับมีอยู่บ้านอีกสองใบไม่ได้เอามาพอดีข้างบ้านแกไม่ค่อยสบายด้วย
อ๋ออ่ะ
เลยไม่กล้าเปิดแรง
เสียงกลางก็มี4ใบเหมือนกัน
มีสอง
เสียงกลางมี2
ครับยังไม่ได้สั่งเพิ่ม
ยังไม่ได้สั่งเพิ่ม
ครับ
โอ้ <laughs> แจ๋วเลย ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเราไปดูขุมพลังของน้อง
อันนี้ใส่สีตัดแรมด้วย
ใช้ซีตัวไหน
สีตัดแรม
ซีเบอร์อะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันตาแกเป็นคนซื้อใส่ให้
เอาแล้วตาไปเกเป็นคนพาเล่นเครื่องเสียงเหรอ
ครับ
อ๋อ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ระบบเสียงอยู่นั่นครับ
ตู้เบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Indy
ครับผม
บอกดำให้เกมอะไรสด
เอาไหนดู
เป็นครับอยู่ที่ระบบเสียงนี่ครับ
ระบบเสียงหน่อยอ๋อดูหมากินอะไรแล้วเนี่ย
ทำอะไรที่เตือนมัน
อะไรอ่ะนี่
อ๋ออยู่ในว่าจะโจตอนไหน
เอา
เดี๋ยวเอาตักเอาไม้ไปตักเอาไม้
มามีอะไรบ้างตรงนี้
BBX
Across DBX
ครับ
FA ขับอะไรนี่
FA ขับเบสข้างละใบ
คาราไบเนาะ
ครับ SMC ขับกลางข้างละใบ
คาราไบเหมือนกันมิก
ครับ
ตัวตะเจ๊ก็ช่วยในคุณตาสั้นเอาละมาตัวรับ
นี่คือไม่รู้ยิ่งเข้ามาครับ
อ๋อมิกเป็น
ตา
ครับ
เซฟล่าอะไรนี่นะผมอ่านผิดก็กราบขออภัยเด้อผม <laughs> ย่อนี้ผมไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยถูกครับผมตัวนี้มิก3ตัวครับ 4ตัว
ครับ ครับ
จบงาน ไม่
ไม่ร้อยต้องสาม
เป็นเหรอ ไม่ต้อง3บ่
ครับ
โอ้ บรรยากาศยามเย็นนะครับรอผมจนตั้งแต่เช้า ผมมัวแต่ติดงานอยู่ทางอื่นนะ อันนี้ก็คือลงชุดมินิมินินะครับงานด่วนนะเพราะ
คุณเล็กงานด่วน
เปิดดังก็ไม่ได้เนาะ
มีคนแก่ข้างบ้านอยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้ทำงานเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะ2,000
2,000 จบงาน
ครับ ครับพรุ่งนี้จบงานพรุ่งนี้เลยครับ
พรุ่งนี้
ครับ
เจ้าบ่าวก็อยู่ไหนนี่
อุบล
อุบล
ครับ
อ้าวต้องเปิดต้องเตรียมหมอลำไว้ให้เขาเด้อเนี่ย
ครับครับ <laughs> อยู่บนแถวเดชอุดมนั่นเลยครับ
อ๋อ
แถวเดชอุดม
โอเคเลยครับอ่ะลองฟังเสียงหน่อยแล้วกัน
ครับ
เป็นซาวพินก็ได้
ชาวอะไรนะครับ
พิมพ์ว่า ไหลพินแห่
ไรพิน
เล่นเล่นอะไรนะเล่นตั้งแต่อายุ15
15 16
จนนี้ตอนนี้ก็
อายุ22แล้วครับ
22แล้ว โอ้
22
มี plan ที่จะทำเพิ่มไหม
ครับแถวนี้
เดี๋ยวนะพี่หาก่อนเลื่อน พิมพ์ว่าไหลตัวไหล ตัวไหลตัวสายไม้มาลายหอหีบลอลิง
ในตัวไหนครับ
สายไม้มาลาย ปึ๊บไหนกดอันนี้ก่อน ไหนวะพี่ก็หาไม่เจอวะ
ชาไอใช่ไหม
สาย ชื่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องนี่อ่ะหอหีบเดี๋ยวลบก่อนลบก่อน สายหอหีบลอลิง พอพาน ลบไม่โทรก่อน ลบไม่อีกพอพานพิมพ์ว่าพอพาน
นี่
สะอิ ไหลพินอ่ะข้างบนเดี๋ยวหาก่อนมา
ตัวไหน
ตัวนี้แหละนี่ตัวนี้แหละเปิดเลยครับผม มาฟัง system เอ๊ะชื่อทีมงานอะไรยังไม่ได้ถามเลยนี่
งานเคนซาวออนทัวร์
เคนซาว
เคนซาวออนทัวร์
เคนซาว on tour นะ
ครับ
จวด มาฟัง2x2ครับพี่น้อง ไม่ต้อง ไฟแค่นี้เองครับผมนะครับ แต่ยอมรับเลยว่าเสียงแหลมเนี่ยกลางแหลมเด่นมากครับ สุดยอดมากเลยเสียงกลางแหลมครับ พอแล้ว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 นะฮะคนแก่ไม่สบายด้วยนะฮะ บอกเลยโอ้กลางแหลมนี่สุดยอดมากเลยครับเสียง ส่วนเบสนั่นก็ได้อยู่ครับผมแต่ถ้าได้ดอกที่ดีกว่านี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะฮะ ลงตัวอยู่ เยี่ยม เสียงกลางแหลมโอเคเลยเจ๋วมาก
ผ่านไหมครับ
สุดยอดใสมาก โอ้ทีมงานเคน
เคนซาวสระอีช้างนั่น เคนซาว
sound นะครับ On Tour เนาะ
ครับ
เยอะ บ้านกุดโคลนตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับวันนี้ชุด 2x2 นะครับ ส่วนน้อยที่จะได้ฟังชุดเล็กขนาดนี้นะครับผมนะ ปกติก็จะมีแต่ 4x4 ขึ้นนะฮะวันนี้มาฟัง 2x2 นะครับ ในเจ้าตัวเขาติดต่อได้ทางไหนบ้างนี่
จำเบอร์โทรไม่ได้เดี๋ยวเปิดดูแป๊บหนึ่ง
<laughs> วันนี้ลงไฟหลักกี่ต้น
สี่ลักครับ
4 หลักนะ ราคา 2,000 ใช่ไหมนี่
ครับ
อ๋อ 2,000 เสร็จงาน
เสร็จงานพรุ่งนี้แหละเราช่วงบ่าย
ครับผม
ๆเอาในเบอร์โทร
อ้าวลืมเบอร์โทรเจ้าของ Facebook ชื่ออะไรนะ
พลเชษฐ์หอมจอย
พลเชษฐ์หอมขจรนะครับผม
064 4 480 3278
เอาใหม่อีกรอบสิ
064 780 3278
ครับผมเอาฝากไปด้วยเคนซาวออนทัวร์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ